แอร์ ภัณฑิรา ถึงกับหงายเงิบ เปิดราคาหลังเช็คบิลงานแต่งงาน ถือเป็นนักแสดงพิธีกรสาวร่างเล็กสุดแซ่บที่ทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่องสำหรับแอร์ ภัณฑิรา ซึ่งเธอเพิ่งจะแต่งงานไปกับสามีหนุ่มหล่อไอซ์ รัชสิทธิ์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ต้องบอกเลยว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อเหมาะสมกันมากๆเลยทีเดียว งานนี้ต้องมารอลุ้นกันว่าแอร์จะมีทายาทเมื่อไหร่ ซึ่งเจ้าตัวเคยบอกว่าพร้อมมาก แล้วรอเวลาที่เหมาะสม ล่าสุดในช่อง YouTube อ้อ แอร์เอง อี พี ยี่สิบสี่ ตอนเช็คบิลแต่งงาน สิบ ล้าน แอร์ถึงกับช็อก แอร์ได้ออกมาสรุปค่าใช้จ่ายในงานแต่งงานทั้งหมด บอกเลยว่างานนี้มีช็อก เริ่มจากชุดแต่งงานช่วงเช้าเป็นแบรนด์ไทย ราคาอยู่ที่หลักแสนนั่นเอง ซึ่งแอร์บอกว่าราคาไม่แรงมากเพราะเป็นแบรนด์ไทย และชุดที่สองจากแบรนด์ดัง เป็นแบรนด์ต่างประเทศที่คนดังระดับโลกหลายๆคนเลือก และเป็นชุดที่เธอนั้นอยากให้ตัดออกมาแล้วดูหวานที่สุด เป็นแบรนด์ในฝันของแอร์สำหรับชุดนี้ ราคาอยู่ที่ หก หลักเช่นเดียวกัน ชุดที่สามเป็นแบรนด์ที่ส่งตรงมาจากประเทศฝรั่งเศส ราคาอยู่ที่ เจ็ด หลัก และชุด After Party เป็นชุดที่สั้นที่สุด แต่ดีเทลรายละเอียดเยอะที่สุด ตัดมาที่ของชำร่วย ราคาทั้งหมดอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท ในส่วนของดอกไม้และค่าโรงแรมทั้งหมดอยู่ที่ สอง ล้านบาท ทุ่มสุดตัวไปเลย เพราะแต่งครั้งเดียวในชีวิตก็จัดหนักจัดเต็มแบบทุกอย่าง